โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาแนะนำบอทที่มันมีมาตั้งนานแล้วแต่ เราจะมาแนะนำอีกนั่นแหละ ก็คือบอท Hydra ที่ว่าเป็นบอทเปิดเพลงตัวนี้นะคะ ก็คือบอทตัวนี้นะคะบอท Hydra ที่ว่าเป็นรูปหุ่นยนต์นะคะ ประสิทธิภาพของมันคือดีมากดีกว่าบอทเปิดเพลงตัวอื่นๆนะคะ คือ ปกติบอทเปิดเพลงตัวอื่นๆอ่ะเราจะต้องพิมพ์คำสั่งใส่ใช่ไหม แต่พอเป็นบอท Hydra แล้วเราแค่พิมพ์ชื่อเพลงมาเดี๋ยวดิฉันจะทิ้งลิงก์ในการเชิญมาให้นะคะ แล้วก็เราก็กดไปที่นี้ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวดิฉันเริ่มใหม่ให้ดู เมื่อคุณเชิญบอทตัวนี้เข้ามาในดิสแล้วนะคะ คุณก็ไปสร้างห้องสำหรับพิมพ์คำสั่งหน่อย คุณพิมพ์แบบนี้ จุด แล้วก็ setup หรือว่า setup นะคะ ก็ enter นี่มันก็จะมีห้องแบบนี้มานะคะ เราก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนชื่อก็ได้นะคะ ให้เป็นแบบ ห้อง เปิดเพลงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็พิมพ์ไปว่าห้องเปิดเพลงนะคะ ก็ลักษณะวิธีการใช้ก็คือสมมติฉันจะเปิดเพลง อะไรดีอะไม่เคยนะ ก็พิมพ์ไป ไม่เคยนะคะ นี่บอทก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองฟังดูว่ามันมีเสียงไหมนะ เงียบกี่เลยอะ เดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่า เพลงอะไรดีทุกคน อ้าว มันกำลังน่ากำลังจะรอนี้อยู่อะติดละ น่าจะมีดีเลย์ โอเค ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์มา
ฉันไม่เคยรู้วันที่